ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
Thảo luận tiếng Việt สนทนาภาษาเวียดนาม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สรตี ปรีชาปัญญากุล ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง Xin chào quý vị và các bạn พบกับรายการ Thảo luận tiếng Việt สนทนาภาษาเวียดนาม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรตีปรีชาปัญญากุล วันนี้เป็นตอนที่ ห้าสิบเอ็ด Nghệ thuật và lịch sử ศิลปะและประวัติศาสตร์ ศิลปะนั้นเป็นงานสร้างสรรค์ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์เพื่อให้เกิดสุนทรีจากความงาม ความงดงามในศิลปะจึงมีความแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่แต่ละแหล่งตามรสนิยมของคนในสังคมนั้นๆ ประเทศเวียดนามถือเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งศิลปะที่มีหลากหลายสาขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปะบนภาพเขียน ภาพปักบนผืนผ้าไหม รวมถึงการวาดภาพสีน้ำมันก็เป็นงานชิ้นเด่นๆของศิลปินชาวเวียดนามดังที่ในบทสนทนาจะกล่าวถึงเมื่อมีคนเข้าไปชมการแสดงภาพศิลปะที่ห้องแสดงภาพในบทสนทนาที่ชื่อว่าเออฝ่องแจง ที่ห้องแสดงศิลปะ
Mai ơi, bức tranh này rất đẹp.
Ừ nhỉ, màu sắc rất sinh động. Đây là bức tranh theo trường phái lãng mạn.
Cậu có thích tranh lụa không?
Mình rất thích.
Nhiều người nước ngoài rất thích tranh lụa Việt Nam.
Họ cũng rất thích tranh sơn mài.
Ừ, tranh lụa và tranh sơn mài Việt Nam khá nổi tiếng.
Hải ơi, lại đây.
Gì đấy?
Những bức tranh sơn dầu tuyệt vời.
Chà, cả hai bức đều theo phong cách cổ truyền Việt Nam.
Mình không am hiểu hội họa lắm, nhưng mình rất thích tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chánh.
Tớ cũng thế.
เรามาฟังความหมายของบทสนทนานี้กันนะคะ เพื่อนสองคนคือไมค์กับหายไมค์ชวนหายไปดูภาพที่ห้องแสดงศิลปะที่หนึ่ง เพื่อนก็เรียกว่าไมค์เอ้ย bức tranh này rất đẹp ไมค์เอ้ย bức tranh này rất đẹp ไมค์เอ้ยก็คือไมค์คะเวลาเราเรียกชื่อใครเพื่อให้เกิดความสุภาพ เราจะเติมคำว่าเอ่ยไปข้างหลังชื่อของคนคนนั้นหรือว่าหลังคำสรรพนามก็ได้ ครับก็ใช้ได้นะคะ ก็คือผู้ชายนั้นก็สามารถใช้คำว่าเอ่ยได้เช่นกัน เพื่อนเรียกไม้ว่าไม้เอ่ยก็คือไม้คะ bức tranh này rất đẹp Bức tranh này rất đẹp Bức tranh แปลว่าภาพ ไหนก็คือนี้ rất đẹp สวยมาก ไม่เอ๋ย bức tranh này rất đẹp ไม่คะภาพนี้สวยมาก ไม่ตอบว่าอือหงี màu sắc rất sinh động อือหงี màu sắc rất sinh động อือหงีเป็นการรับคำด้วยเช่นกันก็คือใช่ màu sắc ก็คือสีสัน rất sinh động ก็คือสดใสมากคำว่า rất มาขยายคำว่า sinh động อือหงี màu sắc rất sinh động ใช่สีสันสดใสมาก แล้วก็อธิบายต่อว่า Đây là bức tranh theo trường phái lãng mạn Đây là bức tranh theo trường phái lãng mạn Đây là นี่คือ bức tranh ก็คือภาพ theo trường phái lãng mạn ก็คือเป็นแนวโรแมนติก Đây là bức tranh theo trường phái lãng mạn นี่เป็นภาพแนวโรแมนติก เพื่อนก็ถามว่า Cậu có thích tranh lụa không Cậu có thích tranh lụa không ถามเพื่อนเลยใช้คำสรรพนามที่เป็นเพื่อนสนิทกันเรียกว่า cậu ได้ cậu có thích ก็คือเธอชอบ tranh lụa ก็คือภาพวาดบนผ้าไหม không ไหม Cậu có thích tranh lụa không เธอชอบภาพวาดบนผ้าไหมไหม ไมตอบว่า mình rất thích mình rất thích เราจะสังเกตได้ว่าการใช้คำสรรพนามของเพื่อนสองคนนี้ค่อนข้างจะเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดและก็สนิทกันด้วยการใช้คำว่า cậu คือเธอ mình ก็คือฉัน cậu mình เธอฉันนั้นใช้ได้สำหรับเพื่อนสนิทกัน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
mình rất thích ก็คือฉันชอบมาก
สำนักงานกศน.
เพื่อนก็บอกต่อไปว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
Nhiều người nước ngoài rất thích tranh lụa Việt Nam. Nhiều người nước ngoài rất thích tranh lụa Việt Nam. Nhiều แปลว่ามากก็แสดงว่าบอกจำนวนที่มีจำนวนเยอะ Người nước ngoài Người แปลว่าคน nước แปลว่าประเทศ ngoài แปลว่าข้างนอก Người nước ngoài ก็คือคนต่างประเทศนั่นเอง Nhiều người nước ngoài ก็คือคนต่างประเทศจำนวนมาก Rất thích ชอบมาก Tranh lụa Việt Nam ภาพวาดบนผ้าไหมของเวียดนาม Nhiều người nước ngoài rất thích tranh lụa Việt Nam ชาวต่างชาติหรือว่าชาวต่างประเทศหลายคนชอบภาพวาดบนผ้าไหมของเวียดนามมาก Họ cũng rất thích tranh sơn mài หมายเสริมขึ้นมานะคะว่า Họ cũng rất thích tranh sơn mài Họ ก็คือพวกเขาเป็นคำสรรพนามที่แทนชาวต่างชาติเหล่านี้ cũng แปลว่าก็ tranh sơn mài ก็คือภาพวาดสีน้ำมัน Họ cũng rất thích tranh sơn mài พวกเขาก็ชอบภาพวาดสีน้ำมันด้วย ไฮก็รับคำว่าอือ tranh lụa và tranh sơn mài Việt Nam khá nổi tiếng.
อือ tranh lụa và tranh sơn mài Việt Nam khá nổi tiếng อือเป็นการรับคำ tranh lụa คือภาพวาดบนผ้าไหม và tranh sơn mài ก็คือภาพวาดสีน้ำมันของประเทศเวียดนาม khá nổi tiếng nổi tiếng แปลว่ามีชื่อเสียง khá ก็คือค่อนข้างจะ khá nổi tiếng ก็คือค่อนข้างจะมีชื่อเสียง อือ tranh lụa và tranh sơn mài Việt Nam khá nổi tiếng ใช่ ภาพวาดบนผ้าไหมและภาพวาดสีน้ำมันของเวียดนามค่อนข้างจะมีชื่อเสียง ไมายก็เรียกเพื่อนว่า Hai ơi lại đây Hai ơi lại đây หายเป็นชื่อของเพื่อนไมที่ไปด้วยกันเรียกหายเอ่ยหายคะ lại đây มาทางนี้ Hai ơi lại đây หายคะมาทางนี้ เพื่อนก็ถามว่า gì đấy gì đấy อะไรเหรอ สังเกตมีคำว่า đây มีคำว่า đấy อยู่ในบทสนทนา เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าใช้อย่างไรสำหรับ đây และ đấy จะใช้เมื่อไหร่ มายบอกเพื่อนต่อไปว่า Những bức tranh sơn dầu tuyệt vời Những bức tranh sơn dầu tuyệt vời Những bức tranh ก็คือภาพวาด แต่ระบุประเภทว่าเป็น bức tranh sơn dầu ก็คือภาพวาดสีน้ำมันคำว่า tuyệt vời แปลว่ายิ่งใหญ่หรือเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่สมบูรณ์ Những bức tranh sơn dầu tuyệt vời ภาพวาดสีน้ำมันที่ดีภาพหนึ่ง Hai ก็ Chà cả hai bức đều theo phong cách cổ truyền Việt Nam Chà cả hai bức đều theo phong cách cổ truyền Việt Nam Chà เป็นคำอุทานเหมือนกับอุ้ยหรือว่าเป็นคำที่แสดงถึงว่ามันประหลาดใจ Cả hai ก็คือทั้งสองภาพ bức แปลว่าภาพ cả hai bức ก็คือทั้งสองภาพ đều ต่างก็ theo phong cách ก็คือวาดไปตามรูปแบบ cổ truyền ก็คือดั้งเดิมของประเทศเวียดนาม Chà cả hai bức đều theo phong cách cổ truyền Việt Nam อุ้ยทั้งสองภาพนั้นต่างวาดตามรูปแบบดั้งเดิมของประเทศเวียดนาม มายบอกว่า Mình không am hiểu hội họa lắm nhưng mình rất thích tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chánh. Mình không am hiểu hội họa lắm nhưng mình rất thích tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chánh. Mình không am hiểu hội họa lắm นั้นแปลว่าฉันนั้นไม่มีความรู้ลึกซึ้งมากนัก Không am hiểu hội họa ก็คือไม่มีความรู้ลึกซึ้ง lắm ก็คือมาก nhưng แต่ mình rất thích ฉันชอบมาก tranh lụa ก็คือภาพวาดบนผ้าไหม กัวหวะสีของศิลปินหวะสีแปลว่าศิลปินเหวียนฟานแจ๋งเป็นชื่อของศิลปินที่วาดภาพบนผ้าไหม Mình không am hiểu hội họa lắm, nhưng mình rất thích tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chảnh ฉันไม่มีความรู้ลึกซึ้งมากนักเกี่ยวกับการวาดภาพ แต่ฉันชอบงานวาดภาพบนผ้าไหมของศิลปินเหวียนฟานแจ๋ง ไฮตอบว่า เต๋อกุ๋งเถ เต๋อกุ๋งเถ เต๋อก็คือฉัน กุ๋งก็เถก็อย่างนั้น เต๋อกุ๋งเถ ฉันก็เช่นกัน ไวยากรณ์ที่เราพบในบทสนทนานี้ อย่างแรกสุดเลยคือการใช้คำว่าเดยมักตามหลังคำปุจฉาสรรพนาม ก็คือเป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถามเช่นคำว่า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน
I
กระทรวงศึกษาธิการ
I ใคร do do ที่ไหน z z อะไร และอื่นๆ เพื่อทำให้เป็นประโยคคำถาม เช่น Anh hỏi ai đấy Anh hỏi ai đấy พี่ถามใครนั่น Chị ấy hỏi gì đấy Chị ấy hỏi gì đấy เธอถามอะไรนั่น Chị đi đâu đấy Chị đi đâu đấy พี่ไปไหนนั่น ข้อควรระวัง ถ้าเราใช้ I ซึ่งหมายถึงใครนั้นเป็นประธานของประโยค คำว่าเดยจะวางไว้ท้ายประโยค เช่น Ai hỏi tôi đấy Ai hỏi tôi đấy ใครถามฉันนั่น คำที่สอง การใช้เดยจะวางไว้หน้าคำที่เป็นคำถามในกลุ่มที่บอกว่าเป็นคำอา อือ จื้อ สามคำนี้ก็คือจะเป็นการนำมาใส่ไว้ท้ายประโยค เพื่อที่จะทำให้ประโยคนั้นเป็นประโยคคำถาม โดยจะใช้พูดคุยแบบไม่เป็นทางการ ก็คือจะใช้คำว่าเดยนั้นวางไว้ข้างหน้า อา อือ จื้อ เช่น โกเอ๋ยดาเดนเดยอา โกเอ๋ยดาเดนเดยอา เธอได้มาถึงที่นี่แล้วเหรอ Cậu sẽ đi với tớ đấy chứ Cậu sẽ đi với tớ đấy chứ เธอจะไปกับฉันเหรอ หรืออีกประโยคนึง Thật đấy ư Thật đấy ư จริงๆเหรอ การใช้คำว่าเดยอีกลักษณะหนึ่ง คือการใช้คำว่าเดยนั้นสามารถใช้ตามหลังวลี เพื่อที่จะเน้นย้ำหรือประกาศว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นอีก เช่น เลี่ยวโหนเดย เลี่ยวโหนเดย ระมัดระวังนะ ก็คือเป็นการย้ำว่าให้ระมัดระวัง หรือบอกว่า Họ đến rồi đấy. Họ đến rồi đấy. พวกเขามาถึงแล้วนั่น ก็คือเหมือนกับเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว หรือบอกว่า Chị ấy sắp mua ô tô đấy. Chị ấy sắp mua ô tô đấy. เธอใกล้จะซื้อรถยนต์แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น คำว่าเด๋ยจึงสามารถใช้เพื่อที่จะเตือน ย้ำ หรือบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว หรือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ จะเป็นบทสนทนาที่กล่าวถึงประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนาม แน่นอนค่ะว่าประเทศเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็ได้ถูกจารึกไว้เป็นหลักฐาน มาตั้งแต่ครั้งอารยธรรมดงเซิน ดงเซินนั้นเป็นกลองทองเหลืองที่บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเวียดนามไว้อย่างเป็นหลักฐานมาแต่โบราณที่ประเทศเวียดนามมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เป็นแหล่งรวมหลักฐานสำคัญในช่วงต่างๆของประเทศ โดยจัดเรียงตามลำดับของยุคสมัย เชิญรับฟังบทสนทนาที่ชื่อว่า เออบ่าวตางหลิกสื่อ ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์
Chị Vân ơi, người ta tìm thấy rất nhiều trống đồng ở Việt Nam phải không?
Vâng, đúng đấy.
Vì sao Việt Nam có nhiều trống đồng thế?
Ồ, câu hỏi đó dành cho các nhà sử học. Còn tôi thì tôi hiểu một cách đơn giản rằng bởi vì nước tôi có tới bốn nghìn năm lịch sử.
Ồ, một câu trả lời rất thú vị. Chị biết không, lần trước, một cô gái Việt Nam hỏi tôi rằng tại sao nước Mỹ không có đồ cổ. Tôi trả lời rất dễ dàng, bởi vì nước Mỹ mới có hai trăm năm lịch sử.
เรามาฟังความหมายของบทสนทนานี้กันนะคะ สองคนนี้เขาเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ แล้วก็เรียกเพื่อนว่า จิเวินเอ้ย จิเวินเอ้ย ก็คือพี่เวินคะ Người ta tìm thấy rất nhiều trống đồng ở Việt Nam phải không? Người ta tìm thấy rất nhiều trống đồng ở Việt Nam phải không? Người ta ก็คือมีผู้คนหรือมีประชาชน tìm thấy ค้นพบว่า rất nhiều จำนวนมาก trống đồng ก็คือกลองหรือเป็นลักษณะเดียวกันกับกลองทองเหลืองกลองดงเซินนั่นเอง
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
เออเวียดนามฝ่ายคง
กระทรวงศึกษาธิการ
ที่ประเทศเวียดนามใช่ไหม Chị Vân ơi, người ta tìm thấy rất nhiều trống đồng ở Việt Nam phải không? พี่เวินคะ มีผู้คนค้นพบกลองที่เวียดนามจำนวนมากใช่ไหมคะ เวินตอบว่า Vâng, đúng đấy. Vâng, đúng đấy.
Vâng ก็คือใช่ đúng ถูกต้อง đấy นำมาใส่เพื่อที่จะบอกว่าถูกต้องตามนั้นแล้วล่ะ Vâng đúng đấy ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ แล้วก็ถามต่อว่า Vì sao Việt Nam có nhiều trống đồng thế? Vì sao Việt Nam có nhiều trống đồng thế? Vì sao ก็คือทำไม เวลาเราต้องการสร้างประโยคคำถามที่ถามว่าทำไม เราสามารถใช้คำว่า vì sao ได้ เวียดนามก็คือประเทศเวียดนาม có nhiều มีจำนวนมาก trống đồng ก็คือกลอง thế ก็คือเช่นนี้ Vì sao Việt Nam có nhiều trống đồng thế? ทำไมประเทศเวียดนามมีกลองจำนวนมากเช่นนี้ เวินก็ตอบว่า Ô, câu hỏi đó dành cho các nhà sử học. Ô, câu hỏi đó dành cho các nhà sử học. Câu hỏi ก็คือประโยคคำถาม Câu แปลว่าประโยค hỏi แปลว่าคำถาม Câu hỏi ก็คือประโยคคำถาม đó ก็คือนั้นหรือนี้ Câu hỏi đó ประโยคคำถามนั้น dành cho เก็บไว้สำหรับ các nhà sử học ก็คือสำหรับนักประวัติศาสตร์ Nhà sử học สื่อก็คือประวัติศาสตร์ học แปลว่าเรียน Nhà sử học ก็คือนักประวัติศาสตร์ Ô, câu hỏi đó dành cho các nhà sử học. โอ้เก็บประโยคคำถามนี้ไว้ถามนักประวัติศาสตร์ดีกว่า Còn tôi thì tôi hiểu một cách đơn giản rằng bởi vì nước tôi có tới bốn nghìn năm lịch sử. Còn tôi thì tôi hiểu một cách đơn giản rằng bởi vì nước tôi có tới bốn nghìn năm lịch sử. Còn tôi ก็คือส่วนฉันนะ ที่ tôi hiểu ที่ฉันเข้าใจ một cách đơn giản ก็คือแบบหนึ่งง่ายๆ คือว่า สั่งก็คือว่า bởi vì เพราะว่า เขาถามคำว่า vì sao เพราะอะไร หรือทำไม เวลาตอบก็ตอบว่า bởi vì เพราะว่า nước tôi ประเทศของฉัน có tới bốn nghìn năm lịch sử มีประวัติศาสตร์เกือบ สี่พัน ปี tới ก็คือเกือบจะ bốn nghìn สี่พัน năm lịch sử ก็คือปีทางประวัติศาสตร์ Còn tôi thì tôi hiểu một cách đơn giản rằng bởi vì nước tôi có tới bốn nghìn năm lịch sử. ส่วนฉันนะ ฉันเข้าใจแบบง่ายๆอยู่อย่างหนึ่งว่า เพราะประเทศฉันมีประวัติศาสตร์เกือบ สี่พัน ปี Ô, một câu trả lời rất thú vị. Ô, một câu trả lời rất thú vị. Một câu trả lời trả lời แปลว่าตอบ câu ก็คือประโยค Một câu trả lời ก็คือเป็นประโยคคำตอบหนึ่ง rất thú vị thú vị แปลว่าน่าสนใจ rất thú vị ก็คือน่าสนใจมาก โอ้ một câu trả lời rất thú vị. โอ้ เป็นประโยคคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ถามต่อไปว่า Chị biết không lần trước một cô gái Việt Nam hỏi tôi rằng tại sao nước Mỹ không có đồ cổ. Tôi trả lời rất dễ dàng bởi vì nước Mỹ mới có hai trăm năm lịch sử. Chị biết không, lần trước một cô gái Việt Nam hỏi tôi rằng tại sao nước Mỹ không có đồ cổ. Tôi trả lời rất dễ dàng bởi vì nước Mỹ mới có hai trăm năm lịch sử. Chị biết không ก็คือคุณรู้ไหม biết แปลว่ารู้ không ก็คือไหม คุณรู้ไหม Chị biết không lần trước lần แปลว่าครั้ง trước แปลว่าก่อนหน้านี้ lần trước ก็คือครั้งก่อนหรือครั้งที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ก็ได้ Một cô gái Việt Nam cô gái แปลว่าผู้หญิง ก็คือเป็นผู้หญิงชาวเวียดนาม một ที่นำมาใส่ไว้ข้างหน้าก็คือเป็นผู้หญิงชาวเวียดนามคนหนึ่ง hỏi tôi ถามฉัน rằng แปลว่าว่า tại sao ก็คือทำไม nước Mỹ ประเทศสหรัฐอเมริกา không có ไม่มี đồ cổ ก็คือโบราณวัตถุ Tôi trả lời ฉันตอบคำถาม
ที่นี่ สถานี วิทยุศึกษา
rất dễ dàng dễ dàng แปลว่าง่ายดาย
สำนักงานกศน. กระทรวงศึกษาธิการ
rất dễ dàng ก็คือง่ายดายอย่างมาก bởi vì เพราะว่า nước Mỹ คือประเทศสหรัฐอเมริกา mới có เพิ่งจะมี hai trăm สองร้อย năm lịch sử ก็คือปีทางประวัติศาสตร์ Chị biết không lần trước một cô gái Việt Nam hỏi tôi rằng tại sao nước Mỹ không có đồ cổ. Tôi trả lời rất dễ dàng bởi vì nước Mỹ mới có hai trăm năm lịch sử. คุณรู้ไหม ครั้งที่แล้วมีหญิงชาวเวียดนามถามฉันว่าทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาไม่มีโบราณวัตถุ ฉันตอบไปได้อย่างง่ายดายว่าเป็นเพราะประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะมีประวัติศาสตร์เพียง สองร้อย ปี
ไวยากรณ์ที่เราพบในบทสนทนานี้นะคะ เป็นการตั้งคำถามโดยการใช้คำว่า vì sao vì sao หมายถึงเพราะอะไร เช่น vì sao cô ấy đói vì sao cô ấy đói เพราะอะไรเธอจึงหิว เมื่อตอบเราสามารถตอบได้ว่า bởi vì cô ấy không được ăn gì cả bởi vì cô ấy không được ăn gì cả เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้กินอะไรเลย การตอบเมื่อคำถามถามว่า vì sao คนตอบสามารถตอบได้ว่า bởi vì หรืออาจจะละคำว่า bởi และใช้แต่คำว่า vì คำเดียวก็ได้เหมือนกัน เพราะคำว่า vì นั้นหมายถึง เพราะว่า bởi vì cô ấy không ăn được gì cả เพราะเธอไม่ได้รับประทานอะไรเลย หรืออีกประโยคนึงนะคะ ถามว่า Vì sao sinh viên phải chăm chỉ Vì sao sinh viên phải chăm chỉ เพราะอะไรนักเรียนต้องขยัน Bởi vì sinh viên muốn vượt qua kỳ thi Bởi vì sinh viên muốn vượt qua kỳ thi เพราะนักเรียนต้องการสอบผ่าน นอกจากคำว่า vì sao แล้ว สามารถตั้งคำถามโดยการใช้คำว่า tại sao tại sao ก็มีความหมายเดียวกัน หมายถึงเพราะอะไรเช่นกัน และสามารถใช้แทน vì sao ได้เลย โดยวางไว้ในตำแหน่งเดียวกัน มีความหมายเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Tại sao em khóc to Tại sao em khóc to ทำไมน้องร้องเสียงดัง เมื่อตอบก็ตอบว่า Bởi vì em ấy buồn ngủ Bởi vì em ấy buồn ngủ เพราะว่าน้องง่วงนอน ใช้ em ในการถามเมื่อตอบก็ใช้ em ด้วยเหมือนกันนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะที่ถามว่า Tại sao ở Đà Lạt có nhiều hoa Tại sao ở Đà Lạt có nhiều hoa เวลาคนไทยพูดถึงจังหวัดนี้ก็จะออกเสียงว่าดาลัด แต่จริงๆแล้วในสำเนียงของประเทศเวียดนามจะออกเสียงว่าดาลัด เพราะอะไรที่ดาลัดมีดอกไม้จำนวนมาก Bởi vì ở Đà Lạt thời tiết đẹp Bởi vì ở Đà Lạt thời tiết đẹp เพราะที่ดาลัดอากาศดี เกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่เราได้พูดถึงไปในบทสนทนานะคะ ในภาษาเวียดนามนั้นจะเรียกพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ว่า บ่าวต่างหลิกสือ มีทั้งที่เมืองฮานอยและนครโฮจิมินห์ โดยที่เมืองฮานอยนั้นจะตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง ถนนฝ่ามงูหลาว ตำบลจางเตียน อำเภอหว่านเกียม ใกล้กับโรงละครฮานอย ส่วนที่นครโฮจิมินห์ตั้งอยู่เลขที่สอง ถนนเหงียนบิ่งเคียม เขตหนึ่ง อยู่ใกล้กับสวนสัตว์และสวนพฤกษศาสตร์ ทั้งสองที่เปิดให้เข้าชมทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์แรกของเดือน โดยเปิดสองช่วงนะคะ คือช่วงเช้านั้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าธรรมเนียมเข้าชมผู้ใหญ่ สองหมื่น ดง เด็ก หนึ่งหมื่น ดง และมีค่าธรรมเนียมกรณีต้องการถ่ายภาพ โดยค่าธรรมเนียมสำหรับกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวจะอยู่ที่ สามหมื่น ดง และกล้องถ่ายภาพนิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดง พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่ฮานอยนั้น เป็นอาคารแสดงนิทรรศการขนาดสองชั้นค่ะ เดิมนั้นที่นี่เป็นสถาบันวิจัยครั้งที่ฝรั่งเศสเข้าปกครองในยุคอาณานิคม ภายหลังได้มีการปรับใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเวียดนาม ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคที่ถูกปกครองโดยประเทศจีน ยุคล่าอาณานิคม จนถึงสมัยสงครามโลก มีการแสดงข้าวของเครื่องใช้ในยุคต่างๆลัทธิความเชื่อ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
สำนักงานกศน
เช่นเครื่องกรองสำริด
กระทรวงศึกษาธิการ
เงินตราในยุคต่างๆ อาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องแต่งกาย พระพุทธรูป และสิ่งปูนปั้นที่แสดงถึงความเชื่อที่มีมา พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่นครโฮจิมินห์ ตัวอาคารทั้งสีสันและรูปลักษณ์นั้นเป็นแบบเวียดประยุกต์ โดยดัดแปลงมาจากพิพิธภัณฑ์ที่กรุงฮานอย ทั้งรูปแบบสถาปัตยกรรมภายนอก และตัวนิทรรศการภายในกว่าครึ่งก็ยังถอดแบบหรือเป็นฉบับย่อของเนื้อหาเดียวกันกับที่ฮานอย เพราะนั่นคือเค้าโครงของประวัติศาสตร์แห่งชาติ อันเต็มไปด้วยจิตใจรักอิสรภาพ วีรบุรุษ วีรสตรี และสงครามกู้ชาติ ทั้งสองที่นั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงที่ทำให้เราเข้าใจถึงที่มาของคนเวียดนามที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ชาติใดในโลก คงเป็นกุศโลบายของรัฐบาลเวียดนามค่ะ ที่ต้องการให้คนเวียดนามนั้นมีความภูมิใจในตัวตน มีความนิยมชาติ หรือชาตินิยมอย่างเข้มข้น เพื่อเป็นเครื่องสำคัญในการสร้างแนวร่วมสำหรับการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ อย่างเป็นเอกภาพและมีพลังต่อไป ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านฟังบทสนทนาทั้งสอง เพื่อเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ Mai ơi, bức tranh này rất đẹp.
Ừ nhỉ, màu sắc rất sinh động. Đây là bức tranh theo trường phái lãng mạn.
Cô có thích tranh lụa không?
Mình rất thích.
Nhiều người nước ngoài rất thích tranh lụa Việt Nam.
Họ cũng rất thích tranh sơn mài.
Ừ, tranh lụa và tranh sơn mài Việt Nam khá nổi tiếng.
Hải ơi, lại đây.
Gì đấy?
Những bức tranh sơn dầu tuyệt vời.
Chà, cả hai bức đều theo phong cách cổ truyền Việt Nam.
Mình không am hiểu hội họa lắm, nhưng mình rất thích tranh lụa của họa sĩ Nguyễn Phan Chánh.
Tớ cũng thế.
บทสนทนาที่สองค่ะ
Chị Vân ơi, người ta tìm thấy rất nhiều trống đồng ở Việt Nam phải không?
Vâng, đúng đấy.
Vì sao Việt Nam có nhiều trống đồng thế?
Ồ, câu hỏi đó dành cho các nhà sử học. Còn tôi thì tôi hiểu một cách đơn giản rằng bởi vì nước tôi có tới bốn nghìn năm lịch sử.
Ồ, một câu trả lời rất thú vị. Chị biết không, lần trước, một cô gái Việt Nam hỏi tôi rằng tại sao nước Mỹ không có đồ cổ. Tôi trả lời rất dễ dàng, bởi vì nước Mỹ mới có hai trăm năm lịch sử.
สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันสรตีปรีชาปัญญากุล อาจารย์ภัทธิดาบุญชวลิต ผู้ร่วมสนทนา และคุณเลขาลิมจิตติ ผู้ควบคุมรายการ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการมาตั้งแต่ต้น Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. สวัสดีแล้วพบกันใหม่ค่ะ Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์